โทรศัพท์จิ๋วตัวนี้พับได้คือรุ่นอะไร หลายคนคงยังไม่รู้จักใช่ไหมคะ หรือว่าใครที่รู้จักแล้วยังไม่รู้ว่าน้องเล่นอะไรได้บ้าง ความจริงน้องจะเป็นทรงนี้นะคะทุกคน เขาก็คือตลับเท่าตลับแป้งเลย ก็คือสามารถง้างจอขึ้นมาเล่นแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจง้างจอขึ้นมาค่ะ น้องสามารถเล่นผ่านตัวหน้าปัดตรงนี้ได้ ลูกค้าถามว่าทำไมหนูถึงแบบปัดไปด้านข้าง หรือว่าเวลาที่เราแบบว่าเล่นแล้วทำไมปัดขึ้นปัดลง คือมันเป็นแบบนี้ค่ะ สมมติว่าเวลาเราเข้าโหมดเมนูต่างๆ จะให้เป็นการปัดด้านข้างแบบนี้นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นแบบโหมดรวมต่างๆ ความจริงอันนี้สามารถเพิ่มเกมได้หมดเลยนะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็น feel แบบพยากรณ์อากาศเห็นไหมคะ ที่จริงแล้วเรายังสามารถที่จะดูแบบพวกแบบ Google Map อะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะ เครื่องคิดเลขตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องคิดเลขที่สามารถใช้ได้จริงๆ ซึ่งแบบมันเป็นความสะดวกสบายสำหรับการเล่นจอเล็กตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถดู Netflix ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าเราเล่นแบบนี้ได้เลย น้องก็คือสามารถเล่นได้ อย่างกรณีที่เราแบบอยากดูหนังอะไรเงี้ยค่ะ สามารถดูซีรีส์ ดูหนังฟังเพลงผ่านตัวเครื่องแบบนี้ได้เลย เราก็จะมีหนังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ 4 Kings มาแล้วอ่ะล่าสุด นี่ค่ะ
กูเปลี่ยนจากเอาคืน เป็นเอาทุกอย่างในชีวิตกูคืนได้ไหมวะ กูขอมือกูคืนได้ไหมวะบาง
อันนี้ก็คือเราเล่นแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าจะเป็นการแบบถ่ายฟีด TikTok อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เล่นได้เลย นี่ คือเราสามารถเล่นหรือแบบดูไลฟ์สดเนี่ย แล้วแต่เน็ตเราด้วยนะ
ว่าจะเลิก แต่แล้วก็เลิกไม่ได้
เราคอมเมนต์แบบนี้ได้เห็นไหม
ว่าจะเลิก แต่มันก็เลิกไม่ได้
อ่านคอมเมนต์กดหัวใจได้หมดเลยค่ะ
ใจเพราะว่า
อันนี้ก็คือเป็นการเล่น TikTok หรือถ้าเกิดว่าเป็นการตอบแชทเราก็สามารถตอบแชทแบบจอเล็กๆตรงนี้ได้ อย่างอันเนี้ยเราอยากส่งแชทหาแฟนอยากตอบแชท คือสามารถเล่นผ่านตัวจอตรงนี้ได้ รุ่นนี้ก็คือเป็นตัว Flip 5 ของตัว Samsung นะคะ พับได้แบบนี้เลย แต่งได้แบบน่ารักมาก อันนี้ก็คือเคสเป็นสองท่อน <laughs> เรียกว่าสองท่อนได้ไหม น่ารักดีค่ะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะคะ ก็ลองไปเที่ยวหาช็อปดูนะ ตรงหน้าจอนี้เล่นได้หลากหลายมากๆนะคะ เป็นเพียงการสไลด์เมนู แต่ว่าถ้าอยากเล่นอะไรก็โหลดมาใส่ตรงหน้าปัดเล็กตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลย